โอ้ย น้ำ ฝนตกหนัก น้ำท่วมนา น้ำท่วมไฮ่ท่วมนาหมด โอ้ ตาย ตาย บ่ได้กินข้าวเลยติ นาย่างน้ำท่วม อย่างหน่อยหนึ่งบ่เข้าบ้านดอก อย่างหน่อยหนึ่งที่ขึ้นที่ท่วมเฮือนแม่ตุ้ยนุกไปหาเฮือนแม่เสียงคือ เจ้ามันเกมแก่ส่งแก่เสื้ออยู่ท่า ลอยน้ำนอง